สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ Raatผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้รัฐก็จะพาเพื่อนๆมา รับชมรับฟังที่เราจะเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนเป็นวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็เหลือแค่คืนเดียวนะคะ ที่เราจะเปิดประเทศเนาะเราก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่า หกสิบสาม ประเทศที่ประกาศเพิ่มนั้นมีประเทศอะไรบ้างนะคะ ซึ่งข้อมูลเราก็ขอ ส่งกำลังใจให้ พี่น้องชาวไทยของเราก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ก็การเปิดประเทศก็จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจนะคะ ที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเดี๋ยวก็จะมีไฮซีซั่นเนาะก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นนะคะ โดยข้อมูลรัฐก็จะแชร์ในสิ่งที่ ข้อมูลการฉีดวัคซีนหรือ อ่าแล้วก็ข้อมูลประเทศที่เปิดประเทศนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ใหม่ที่แวะเข้ามารับชมคลิปครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe มุมล่างขวา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ช่องของเราก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการปลูกผัก แล้วก็บางช่วงก็จะมีสาระอัปเดตที่ทันเหตุการณ์ของประเทศของบ้านเมืองของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะคะ ก็ โดยข้อมูลการฉีดวัคซีนนะคะ เดี๋ยวรัฐก็จะพาไปชมกันนะคะว่าวัคซีนเราเป็นแบบไหนนะคะ โดยข้อมูลนักท่องเที่ยวที่จะมาประเทศไทยก็จะต้อง ฉีดวัคซีนครบโดสนะคะ แล้วก็ต้องมีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ แล้วก็ต้องทำประกันโควิดนะคะ ถึงจะเข้าประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องกักตัวนะคะ ก็ Open my country don't quarantine when visit from when visit come Thailand นะคะ ก็โดยข้อมูลการฉีดวัคซีนทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเรามีวัคซีนที่ฉีดแล้วก็จะเป็นประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดห้า ล้านโดสนะคะ โดยจะแบ่งเป็น ยี่ห้อของ แอสตราเซเนกา สามสิบสามจุดสอง ล้านโดส ซีโนแวคนะคะ ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านโดสนะคะ แล้วก็ชิโนฟาร์มก็ สิบสองจุดสาม ล้านโดส แล้วก็ไฟเซอร์ ห้าจุดเจ็ด ล้านโดสนะคะ โดย เข็มแรกก็จะมีปริมาณการฉีดทั้งหมดก็คือ สี่สิบสองจุดสาม ล้านคนนะคะ แล้วก็เข็มที่สองฉีดไปแล้ว สามสิบจุดแปด ล้านคนนะคะ แล้วก็เริ่มเข็มสามก็ประมาณ สองจุดสี่ ล้านคนนะคะ โดยประเทศไทยยังเหลือคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะคะ ก็อยู่ประมาณที่ ยี่สิบสามจุดแปด ล้านโดสนะคะ แล้วก็คนที่ยังรอเข็มสองอยู่ สามสิบห้าจุดสาม ล้านโดสนะคะ โดย ประกาศของ ประเทศนะคะที่เข้าไทยโดยไม่กักตัวที่จะเริ่มหนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะ คือจะเริ่มวันพรุ่งนี้เนาะ start uh, Open My Country วัน November นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หกสิบสาม ประเทศนะคะ เดี๋ยวรัฐก็จะอ่านให้ฟังเนาะ ก็ค่อยๆฟังกันไปนะคะ ก็จะมีออสเตรเลีย ออสเตรีย บาเลน เบลเยียม ภูฏานนะคะ บรูไน ซาลุซาลัมนะคะ เบลเกเรีย กัมพูชา แคนาดา ชิลี จีน โครเอเชีย ไซปรัส สาธารณรัฐรัฐเช็กนะคะ เดนมาร์ก แล้วก็ออสโตเนีย ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี กรีก อ่า ก็ครบ ยี่สิบ ประเทศแล้วนะคะ ต่อมาเป็นประเทศที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ฮังการี ไอร์แลนด์ อินเดีย อินโดนีเซีย ไอร์แลนด์ ออสเตร อิสราเอลนะคะ อิตาลี ญี่ปุ่น คูเวต ลาวนะคะ ต่อมาก็จะเป็น รัสเซีย ลิทัวเนีย ลักเซมเบิร์ก มาเลเซีย มัลดีฟ มอนตา มองโกเลีย เมียนมา เนปาล เนเธอร์แลนด์ ก็ สี่สิบ ประเทศแล้วนะคะ ต่อมาเป็นประเทศที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ นิวซีแลนด์ นอร์เวย์ โอมาน ฟิลิปปินส์ โปแลนด์ โปรตุเกส แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนาะกัวกัวเรนะคะ โรมาเนีย ซาอุดิอาระเบียนะคะ สิงคโปร์ สาธารณรัฐโลวักนะคะ สโลเวเนียนะคะ แล้วก็ศรีลังกา สาธารณรัฐเกาหลี สเปน สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แล้วก็สหราชอาณาจักร แล้วก็หกประเทศที่ หกสิบ จะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะ หกสิบเอ็ด จะเป็นเวียดนาม หกสิบสอง จะเป็นฮ่องกง หกสิบสาม ไต้หวันนะคะ ก็ หกสิบสาม ประเทศนี้ก็สามารถเดินทางมาไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวนะคะ ก็มีเงื่อนไขตามที่รัฐบอกไปแล้วเนาะ สามเงื่อนไขที่ จะต้องฉีด เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือทวนนะคะ เราจะต้องฉีดวัคซีนครบโดส เงื่อนไขที่สองก็ต้องมีผลตรวจ อ่า พี ซี อาร์ นะคะ ข้อที่สามก็คือจะต้องทำประกันโควิดนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติส่วนใหญ่เขาก็จะมีประกันมาอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นการที่เปิดประเทศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เราก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ เราก็มาลุ้นกันว่าจะมีผลกระทบมากน้อยเพียงใดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปแล้วสามารถคอมเมนต์ข้อคิดเห็น ข้อดีข้อเสียของการเปิดประเทศไว้ใต้ล่างได้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวรัฐก็จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะ ก็ ลองแชร์กันได้นะคะว่า เรา ห่วงตรงไหนหรือเราจะกลัวตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็ผลดีผลเสียเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่ง ก็เป็นมาตรการของประเทศไทยเนาะที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่าเราก็ล็อกดาวน์ประเทศมาเกือบจะสองปีแล้วนะคะ รัฐก็ขอให้ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ซึ่ง เวลาที่เรามีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอญาติพี่น้องที่เราสามารถกลับมาเมืองไทยได้แล้วนะคะ ก็หลายๆประเทศก็จะเริ่มเปิดประเทศกันแล้วนะคะ แต่ ช่วงหลังๆก็จะมี สายพันธุ์ที่ พัฒนาสายพันธุ์ก็จะเป็นการ สายพันธุ์ที่ plus ขึ้นมานะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนระมัดระวังตัวเนาะ ก็รัฐขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็เราก็ต้องก้าวผ่านไปด้วยกันนะคะสำหรับคอนเทนต์วันนี้เราก็จะทำอยู่ที่ ริมระเบียงผักหลังห้องของเราเหมือนเดิมนะคะ โดยนี้นะคะ ต้นไม้เราก็จะเป็นต้นกระชายนะคะ ซึ่งมีสมุนไพรต้านเชื้อไวรัสได้เนาะ ก็ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็ Welcome to my channel Welcome to Thailand Can visit for travel Don't quarantine อ่า sixty-three country don't quarantine when visit Thailand นะคะ ก็โดยเราก็สามารถมาแบบ ลงที่สุวรรณภูมิ Airport หรือ สนามบินภูเก็ตได้นะคะ ที่เป็น International Airport นะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้รัฐก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาเติมเต็มให้กันนะคะ ก็ รัฐก็แชร์ในความรู้ที่มีเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อเป็นการอัปเดตความรู้ว่ามีประเทศไหนบ้างนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขแบบไหน แล้วก็ข้อมูลการฉีดวัคซีนเนาะก็สำหรับคลิปวันนี้รัฐก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย